สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรีเลย์ หรือ flasher นะครับ flasher ไฟเลี้ยว นี่จะเป็นของเดิมนะครับ ที่เปลี่ยนแค่หลอดมาตัวนี้ นี่ครับของเดิมครับ นี่เปลี่ยนแค่หลอดนะครับ ไฟพามาปกติครับ เรามาดู หน้ากันเลยครับว่ากระพริบเร็วแค่ไหนครับ นี่ครับของเดิมเปลี่ยนแค่หลอดครับ นี่ครับของเดิม มีแค่หลอดครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูของที่เปลี่ยนใส่ใหม่ครับ เป็น flasher ของ Vigo ครับ ครับหลังจากที่เราใส่ รีเลย์ด่วนของเราเข้าไปแล้วครับ เรามาดูกันว่าจะเร็วไหม โชว์นะครับ ไปเลยข้าง ตามมา นี่ครับ เหมือนเดิมครับเอาเร็วตามใจคนขับครับ นี้เร็วขึ้นได้อีกครับเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันเลย เปลี่ยน เลย มาครับไปดูข้างหน้ากันครับ ครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับที่ Facebook หรือ YouTube ก็ได้ครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ